ปรบมือต้อนรับคุณโอมภวัตจิตวังดีและคุณณนนท์กรภัทรเกิดพันธ์ค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ น้องๆทั้งสองท่านนี้ก็มาร่วมงานกับเรานะคะ เพื่อเป็นการฉลองเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของ SharismaShowCase นั่นก็คือชาริสเมตานะคะ อย่างที่สัญญากันไว้ เดี๋ยวอีกครู่เดียวนะคะ น้องโอมน้องณนนท์จะมามอบสีสันความบันเทิงให้กับทุกๆคนบนเวทีแห่งนี้นะคะ เชิญมองภาพด้านหน้าได้เลยนะคะ เมื่อสักครู่ดิฉันได้พูดถึงในส่วนของส่วนผสมแรกกันไปแล้วนะคะ สารสกัดมาถึงสารสกัดที่2นะคะ อันนี้น่าสนใจมากนะคะ แคปซูลค่ะ สารสกัดจากพริกนำเข้าจากอเมริกานะคะ ก็จะช่วยกระตุ้นกระบวนการเผาผลาญไขมัน ผ่านไขมันสีน้ำตาลนะคะทำให้ร่างกายมีการใช้พลังงานแล้วก็แคลอรี่เพิ่มมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวจะขอเป็นภาพด้านหน้าแล้วจะมีวิดีโอด้านหลังด้วยนะคะ ด้านหน้าเรียบร้อยมองกล้องด้านหลังได้เลยค่ะ กล้องด้านหลังนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ รอสักครู่เดียวนะคะ แฟนคลับของเราอีกสักครู่นะคะ น้องโอม น้องณนนท์จะมามอบความสุขให้กับแฟนคลับทุกๆคนนะคะ รวมถึงครอบครัว SharismaShowCase ด้วย รอเพียงครู่เดียวนะคะ ขอย้ายที่ได้ไหมคะมาถ่ายภาพนะคะ บริเวณด้านหลังของคำว่า SharismaShowCase ค่ะ เชิญเลยค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้ได้พูดถึงสารสกัดไป2ชนิดละ มาถึงสารสกัดนะคะที่3นะคะ แอคทิโพนินค่ะ สารสกัดจากเจียวกูหลานนะคะ ที่ตะกี้นี้คุณนัทได้บอกว่าทำหน้าที่กระตุ้นเอนไซม์ AMPK นะคะ ตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่า AMPK อะไร อ๋อ ตอนนี้รู้ละนะคะ AMPK ก็คือผลที่ได้คล้ายกับหลังจากที่เราออกกำลังกายนั่นเองนะคะ ช่วยสลายไขมันสะสมไว้ แล้วก็ไปเป็นพลังงานให้ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้ แล้วก็ช่วยขจัดเซลล์ที่เสื่อมสภาพอีกด้วย ซึ่งการช่วยขจัดเซลล์ที่เสื่อมสภาพนี้นั่นเองนะคะ ที่คุณนัทได้บอกว่าอย่างเวลาคนที่มีโรคความจำเสื่อมนะคะ อันนี้ก็สามารถช่วยได้ด้วยเช่นกันค่ะ มาถึงอีกหนึ่งสารสกัดนะคะแอปเปิลเฟตนะคะ สารสกัดจากพริกไทยสายพันธุ์แอฟริกันนะคะ อันนี้ก็จะไปช่วยเสริมดีกว่า เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณคุณนัทคุณขวัญนะคะ ขอเสียงปรบมือคุณแบงค์ด้วยนะ คุณนัทหนวดแล้วก็เดี๋ยวเราให้น้องโอมกับน้องณนนท์นะคะ ไปเตรียมตัวสักครู่เดียว สักครู่เดียวนะคะ เดี๋ยวจะได้ กลับขึ้นมาอย่างแน่นอนนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เราจะไปฟังเพลงเพราะๆกันนะคะ จากน้องณนนท์และน้องโอม ขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกคนนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะครับ อันนี้คือบทเพลงของพวกเรานะครับผมที่จะมอบให้ทุกคนครับ
สวัสดีครับ
เชิญชมครับ
ไม่มีอะไรมั้ง ที่เธอมองมาอย่างนั้นใครๆก็ถามกัน แค่ห่วงอย่างเพื่อนทั่วไป
ไม่คิดอะไรมั้ง ที่เธอมาทำแบบนั้นทำไมต้องไว้วัน ต้องเก็บไปคิดมากมาย ที่เธอทำลงไปมันต้องแปลว่าไงเป็นคำถามที่มันยังค้างในใจ
แค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ไหมทำให้ใจสั่นๆรู้ไหมว่าฉันเริ่มหวั่นหวานเพราะเธอ ถ้าไม่คิดแบบฉันก็อย่าทำอะไรฉันต้องคิดแบบนั้นเพื่อนกันนะเขาไม่ทำแบบนี้หรือเปล่า
ฉันควรจะต้องถอย หรือควรเข้าไปใกล้เธอเวลาที่ได้เจอ ต้องยิ้มหรือต้องทำไง
ใจหนึ่งก็อยากถาม อีกใจก็ห้ามเอาไว้ไม่พร้อมจะเสียใจ ไม่พร้อมจะต้องเสียเธอ ที่เธอทำลงไปมันต้องแปลว่าไงเป็นคำถามที่มันยังค้างในใจแค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ไหมทำให้ใจสั่นๆรู้ไหมว่าฉันเริ่มหวั่นหวานเพราะเธอ
ขอให้ทุกคนช่วยกันร้องได้ไหมครับผมท่อนนี้
ถ้าไม่คิดแบบฉันก็อย่าทำอะไรฉันต้องคิดแบบนั้นเพื่อนกันนะเขาไม่ทำแบบนี้หรือเปล่า ช่วยกันร้องได้นะครับใครร้องได้นะครับ
รอบสุดท้ายครับ ขอทุกสารทิศเลยได้ไหมฮะ ร้องพร้อมกันท่อนนี้ได้ไหมครับผม ช่วยกันนะครับ พร้อมกันมา
แค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ไหมทำให้ใจสั่นๆรู้ไหมว่าฉันเริ่มหวั่นหวานโอ้เธอ ถ้าไม่คิดแบบฉันก็อย่าทำอะไรฉันต้องคิดแบบนั้นเพื่อนกันนะเขาไม่ทำ แบบนี้หรือเปล่า
จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงแรก
ครับ สำหรับพี่ๆนะครับที่นั่งอยู่นะครับ ยังไม่เคยฟังนะครับผม ดอกจัน1 2 3 2 3นะครับสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ
ครับ เดี๋ยวผมโทรด้วยได้ไหมครับ
โทรได้ครับโทรได้ไม่มีปัญหา
โอเคครับ
ย้ำนะครับดอกจัน1 2 3 2 3สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เพลงต่อไปนะครับ
ครับ
ถ้าใครช่วยร้องได้นะครับ ช่วยกันร้องได้นะครับ
ผมว่าเพลงต่อไปทุกคนน่าจะยังไม่เคยเห็นเราสองคนร้องเพลงนี้
ด้วยกัน ใช่
ถ้าร้องได้ช่วยกันร้องนะสัญญานะทุกคนนะ น่ารักมากครับผม มาเลยครับ
จัดไปครับ
Baby baby ไม่ต้องยิ้มไม่ต้องหันไม่ต้องมองได้ปะ แบบใจคอไม่ดี ภูมิต้านเธอฉันไม่มี ว้าว
ไม่ต้องอีไม่ต้องอาไม่ต้องมาจ้องตา เธอฉันมีวิธี ทำหัวใจ ฉันเต้นที โว้ แล้วไง
เธอจะโทรมากูดในทำไมให้ฉันไว้วัน
แล้วไง
แล้วก็ทิ้งท้ายนิดๆคิดถึงฐานะเพื่อนกัน
แล้วไง
แล้วก็เลิกลาเกรงควางวางรับบรีฟไม่ทัน
แล้วไง
ไม่ให้ฉันรักแล้วเธออย่ารักฉันบ้างละกัน
มา
มาห้ามไม่ให้ฉันรักก็ไม่ต้องน่ารักทำหน้าแบบนี้ไม่รักไม่ลงหรอกยากเลยคนไม่ใช่ผักได้ไปแล้วห้ามทำสลัดทำใช่ไหม มาห้ามไม่ให้ฉันคิดเธอเองแหละแอบคิดเธอคือน่ารักอีกนิดฉันคงเป็นทาสเธอ เธอฉันดูดีใส่ใจดูยิ่งดูยิ่งดีกว่าที่เธอ จะรักเธอจนหยุดหายใจ
ช่วยกันร้องได้นะครับช่วยกันร้องได้นะครับ
แผ่นดินไหวฉันไม่ไหวตอนที่ใกล้ชิดเธอ
เธอชอบทำเล่นตัว อย่าเล่นแรงโอ้ฉันกลัว
ว้าว
แล้วไง
ใจก็โทรมาก็ไม่ทำไมให้ฉันไว้วาง
แล้วไง
และคิดถึงเธอนิดๆคิดถึงเธอนะเพียงกัน
แล้วไง
ฉันที่เคว้งคว้างโลกกลางเวิ้งว่างรับบีบไม่ทัน
แล้วไง
พร้อมกันมา
มาห้ามไม่ให้ฉันรักก็ไม่ต้องน่ารักทำหน้าแบบนี้ไม่รักไม่ลงหรอกยากเลย คนไม่ใช่ผักให้ไปแล้วห้ามทำสลัด ทำ ใช่ไหม มาห้ามไม่ให้ฉันคิดเธอเองและแอบคิดเธอคือน่ารักอีกนิดฉันคงเป็นทาสเธอ เธอฉันดูดีใส่ใจดูยิ่งดูยิ่งดีกว่าที่เจอ จะรักเธอจนหยุดหายใจ จะรักเธอจนหยุดหายใจ
สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับขอบคุณมากนะครับน่ารักมากเลยนะครับทุกคนครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
ให้กับน้องโอมแล้วก็น้องณนนท์ด้วยนะคะ น่ารักมากๆวันนี้ให้เกียรติมาร่วมงานเปิดตัวนะคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราในส่วนของ Charis Meta นะคะ กับงาน Into the Meta by Charisma นั่นเองนะคะ เราพูดถึงเรื่องของการดูแลสุขภาพเนาะกันมาเยอะเลยทีเดียวก็ต้องอยากรู้เนาะว่าแล้วน้องๆทั้งสองคนเนี่ยเรามีวิธีในการดูแลสุขภาพของตัวเองยังไงบ้างเริ่มที่ใครน้องโอมก่อนแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
เชิญค่ะน้องเอิร์ธขับมาตรงกลางนิดนึงแฟนคลับจะได้มองเห็นเนาะเชิญค่ะ
ขออนุญาตนะครับ ได้ครับ ปกติครับผมจะดูแลสุขภาพโดยการออกกำลังกายอย่างเป็นประจำครับ ส่วนกีฬาที่ผมชอบผมจะชอบฟิตเนส ว่ายน้ำ
ค่ะ
แล้วก็กินอาหารที่มีประโยชน์ครับ แล้วก็พักผ่อนอย่างเพียงพอ
โอ้โหนี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากนะคะคุณหมอในการดูแลสุขภาพเนาะทุกด้านเลยนะคะณนนท์ล่ะณนนท์ดูแลตัวเองยังไง
ใช่ ครับผม
ครับส่วนผมส่วนใหญ่ผมจะเล่นกีฬาครับกีฬาส่วนใหญ่ก็จะเป็นกีฬาประเภททีมอะไรอย่างเงี้ยครับแบบฟุตบอลบาสแบดหรือว่าแบบอะไรที่แบบว่า
ค่ะ
ได้เป็น activity อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็แค่เน้นเรื่องของการเล่นกีฬานะเน้นกีฬานะคะแล้วผลงานล่ะอัปเดตผลงานกันสักนิดหนึ่งว่าเราจะได้ติดตามกันที่ไหนแฟนคลับมากันเยอะมากนะคะด้านหน้าด้านหลังนะคะด้านข้างด้วย
ครับ เน้นกีฬาใช่ครับผม ครับผมก็ถ้า ที่ใกล้จะปิดกล้องแล้วนะครับผมก็มี My Precious ครับผมรักแรกโคตรลืมยากครับผมก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้ดูกันในโรงภาพยนตร์ในปีนี้แน่ๆครับผม
อืม อืม อ๋อได้ดูปีนี้นะ
ครับผม
โอมล่ะคะ
ครับผมตอนนี้ก็กำลังถ่าย My Precious ด้วยกันกับณนนท์เลยครับ
ด้วยกันอืมอืม
ใช่ครับผม เอา
แล้วก็ซีรีส์เดี่ยวนะครับของแต่ละคนก็มีของผมมี UMG ครับผมรักแรกหายไปได้ใครมาว่าครับผม
อ่าโอเค
ของโอม
ครับของผมเป็น 10 Year Ticket ครับ หนังรักเรื่องที่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
ครับผม
อ่า
สิ้นปีนี้แหละครับ
เดี๋ยวได้ชมกันนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองคนเลยนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับเรา
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
นะคะแล้วก็
ขอบคุณครับ
ขอเสียงกรี๊ดเป็นกำลังใจนะคะ
ขอบคุณครับ
ให้กับน้องๆทั้งสองคนด้วยนะคะเราจะติดตามผลงานของน้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเชิญนะคะ เดี๋ยวเราให้ทั้งสองคนไปพักผ่อนก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆเลย